ทางเข้าบ้านนาโมงพี่น้องอันนี้ อันนี้ทางสิไปนาลูกเจ็ดพี่น้องกำลังสิไปนาลูกเจ็ด คิดเบิ่งสภาพ โอ้ย อืม ไผก่อโลกานะ บ่ ตานั่นน่ะเบิดแล้วบ่ จักคนเดี๋ยวนี้น่ะมานะ บ่ จักคนมานี่ อ้าวอีแม่ก็มา อีแม่สอนก็มาพี่น้อง เลิศเลอ
คนงานเฮานั่นหลายอีหลีล้อนี่
แม่คือได้มาหน่อยแท้
ไปพี่น้อง
แม่ใหญ่เมียพ่อใหญ่พาย
หน้าตัวเอง พ่อลูกหก
ลูกเจ็ด อีพ่อพายคือบ่มา บ่แล้วดอกมื้อนี้นะ บ่ได้หลายดอกมื้อนี้นะเบิ่งคักแล้ว ส่งก็บ่ใส่จั่งแม่นมันทุกข์มันยากแท้เด้จั่งแม่นอึดส่งแท้ โอ้ย <coughs> ดำไวๆดำไวๆแพตตี้ ดำไวลุย บักลุยย้อนหยึกๆหน้าแข็งดำไวๆมันวะ หนึ่งสองสาม โอ้ยยังบักหลายนึงตาหนาวสวย อันละดำ ไผดำนี่นะคือมากระเยกกระยากแท้ ฮะ ลุยมาแต่เช้าบ่ แคน เฮ็ดอะไร
สบายดีปะลูก
นิสัยน่ะเด้อ สู้นะ บ่ได้อยากสบายดีได ซุมื้อนี้นะ คือสิบ่มีผู้ใดช่วยหัวสู อีแม่สอน
โดย
อีแม่ก็มา
โดยมาแล้วตัวมาเห็นรถวีโก้เข้าท่าเดี๋ยวหวยแท้มันอยากไหลลงจะคล่อง
เออว่าอยู่
เออ
มาเห็นแต่รอยรถไถมาลากอยู่แถวน่ะ
เออรถไถความพัวสนิงมาละมันอยากไหลลงจากคอมันลื่นลงเด้เขามัน
ไหลลงเหรอ
โอ้ย ทางส่ำนั้น
นั่นแหละตัว
<coughs>
น้องมันก็จะไปกิน
สอง ห้า หก เจ็ด แปดเก้าโอ๊ย
ไป
เก้าคนหนึ่งบ่มาน่ะบ่ ปานนั้นว่าสิบสอง
นั่นแหละจังหวะว่าสิบสองเลยยิ่งแม่ว่าสิบสอง
เจ็ด แปด
มาแล้วผัดชาวซ้อนกระเบายิงโปงเข้าไปบ้านหัวม่วงสาอ้อยกับผัดพ้นตกลิ้นกับภาวะบริมาแม่แอนว่ะมันก็เลยบุกไปสิบสองกับ
โอ้ย แม่เอ้ย มันก็แล้วโลดแหล้วคันแนวนี้นะ
โดย
มันแล้วยัง มันแล้วบ่แล้ว
เออมันสิเละเละเลยบ่
อืม
เละ
มึงดูผู้ แล้วจักไร่เลยนี่นะ
ก็ได้
หน้าสี่หลง
เปลี่ยนมันเนาะ
หน้ามันแข็ง
เออไอ้ตัวไอ้นี่น้อยนี่เพกับแข้งตานสิจ้ะ
จักแม่นซ่าเนาะ โอ้ย
ละเอียดเลยต้นดูแล้วจะได้จะได้คิด
คือใส่หลายแท้แนน หึ คือเป็นปุ่ม
หน้าพน้าเข่งเข่งทำเป็นตู้แห้งแห้งดำบ่ได้
โอ้ย ถูกปลายมันซื่อซื่อดอกแม่เอ้ย ทางเราน่ะ
โดย
สองสี่
อันอัน
ห้าหก
เจ้าข่าวนะว่าน้ำซีนอะไรซีนอะไรเดี๋ยวนี้
เจ็ดแปด เก้าบักดำ เก้าทางบักดำ งอมงอมบาดนี้
มาคือการเผยเป็นพระราชเลยละมึงคือดำทีแท้ดำอ่ะนะ
เราเห็นข้างแล้วอ่ะ
บ่แล้วคือดำถีเดี๋ยวกระดอกแท้
ตีหัว
<laughs> อีแม่นี่มาเฮ็ดให้หัวอีกแล้ว
ภาษาการกับภาษาขอคุณนะปะเนี่ย
อย่าใส่หลายเลยเด้อแนน มันหนาโพดเลยเนี่ย
หัวปวดมือแล้ว
เออ
โอ้ย มันสิดำฮอดได้จักไร่เนาะมื้อนี้เนาะ หึ
นี่หน้าหาหง
ได้ให้เค้กอะไร
มาละงอมงอมอยู่
เออ
แล้วด้าบุแข้ง
ตาย คะแนนนี่ตายแท้แท้
ไอ้เนี้ยตัวโดย หน้าผักแข็งๆพี่น้องเอ้ยขับคนแห้งยันดำบ่ได้ยัน
ไผแหน่ผู้นั้นน่ะ ไผแม่ผู้นั้นน่ะ
ฮะ
คันหลายคนนี่ยังได้
การ
นั่น
ฮะ การเนี่ย
โอ้ย รู้อยู่อีกานั่น
เออเมียเบา แม่ล่าง
เออ
เออ ชาวช้อนกับบักอินฟงนั่นแหละ ไปหน้าบ้านให้ม่วงแม่แอนโทรขึ้นว่า
สาวสอน
ชาวช้อนเมียเบาตาลเด้
เมียบ่าวตา
มามานี่แหละบ่แล้วพอแล้ว
ไผดำ
จักเล็ก หมูจักได้
มาดำไวๆลุย
แม่อีปัดนั่นเอง
บ่รู้แม่
โอ้โหว่า
ลูกบ่ได้รู้จักคนทั่วไปคืออีแม่
เออ เนี่ยมีพวกโอเคได้อยู่จ้ะ
อีแม่นี่โพดเลยเด้อ <coughs>
แล้วหมักข้าวพา
อ่าดำดำดำไวๆ
ดำ
ก็บอก
ย่าเอา
ดำแล้วก็เที่ยงแล้วก็กลับเมือกินข้าวอยู่เรือนไผเรือนมัน
เออ
อ้าวสิมากินข้าวหยังอีแม่เขาบ่ได้มีให้หยัง หยังให้กินเด้อสิบอก
อะไรจังหวะ ไปกินเพื่อนเพื่อนมาจากมาใหม่รอบแรก
<coughs> ตอนแลงก็ห้าโมงพู้นจั่งมา
เออ
เออก็ หามึงมันก็ได้นอนเต็มที่แล้ว
บากนานลงมาดำนานี่ ลงมา
เอาหนาเขานี่
กล้าหลายโพดแล้วเอาให้ควายกินนำบ่
ลุยมาพี่ลุย
ดำมึงเอาอัน อันมึงเอาคลิปวิดีโออันควายเถิกใหญ่ให้พ่อลูกเจ็ดเบิ่งแล้วบ่
ยัง
บ่ให้เบิ่งแหน่
จนเที่ยง
อืม
คุณจังหวัดไหน
แม่ควายเถิกตู้ลูกน่ะเขามาให้อันสิบเจ็ดแม่เอ้ย
สิบเจ็ด
อีแม่คิดเบิ่งมันตัวน้อยตัวใหญ่
ไหนจังหวะไอ้สิบเจ็ดหนึ่ง เออ
แทนดับแม่นี
เขามา
่
เขามาตาช่องกระทำสร้างจะให้แสดง เขาพระนั้นให้ให้ไปที่ดอน
บ้านนะเขายังต่อว่าขืนมาบ่ได้ได้หาไว้ได้ที่เจ็ด
เดี๋ยวเขาดอกห้าวสร้างใช่ มันเชื่อแล้วมันนั่งข้าง
เฮ็ดจั่งใดวะ มันได้สิแล้วนี่บ่หือ มันสิบ่ได้ดำอยู่จักสามมื้อนี่บ่นี่นะ นาเหลือส่ำนี้ก็ได้
เออ อะไรจัง
มันมันตามมือมันสิหา
ก็ได้ว่าสิได้หลายหลายคน
อืม
ว่าอยากเอามื้อเดียวแล้วแบบว่า ให้มันเหลือน้อยน้อยแล้วก็ให้เขาดำเองแหมเอ้ย จักมื้อสองมื้อก็พอดีให้เขาแล้วหั้นนะ
เออ
อันนี้มันบ่แล้วเดะนี่
อันคันตึงหน้าไอ้น้อยกับแทงกันบ่ เออ ใช่พระเจ้าบอกใช่เสือเนาะ คำใส่อันใส่ดุงนะเขาบอกแข้งนะ
โง่
ใส่คือ
พากันมาจักโมง
อัน มาเจ็ดโมง
อ้าว บัดกูกางจ้องผัดก็เซาเนาะ ฝนนี่ก็เนาะ
เฮ้ยบัก
บัดกูออกมาจากเรือนเพราะว่าตกเขกเขก
มันยากมันยากเจ้า
พากันมาเจ็ดโมงเจ็ด
อีแม่บ่ได้เมือบ้านบ่ สาเหตุที่อยากให้เขาแล้วไวไวน่ะพี่น้องเอ้ย ผู้เจ็บผู้ป่วยก็เจ็บป่วยอยู่
เมื่อบ้านใหญ่ บ่เมื่อแต่สองคืนน่ะแล้วเลยบ่ได้เมื่อเป็นคน ก็เป็นคนย่อย่อ
เด้ฮอดบงอ่อนแล้วบาดนี้
กับบ่ได้เขาเมื่อใกล้เลย
ฮอดบงอ่อนเลยลุยบาด
จักว่าจักทางใดทางยาแล่นหน้าแล่นหลังอยู่
ไปชวนอยู่ไปชวนไป เขาจอบ แล้วเขา มาเนาะ คนตกสะสะถูก
ฮอดบงอ่อนมันได้
กูมาเก็บกูโต้กับบ่ได้กินข้าวใช่ไหม
ยับมายับมาอันนี้
นั่ง เออไม่ใช่ดอกมันบ่ได้เขาเมื่อจอบเมื่อ
โอเคพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง
ไปปะลุง
เอาละฟ้าวดำห่า กินข้าวเช้ากับหยังมื้อเช้านี้นะ หึ
ใกล้ๆเจ๊
หยังเกาะ
ใกล้ๆเจ๊
ไข่ไก่อยู่หลังคาปิ้วลงหมด
โอ้ มันลมแรงบ่แม่นบ่อีแม่มื้อคืนนี้น่ะ
อ่าที่มันล่มช่วงนึงนั่น
เว้าอีหลี
แน่นน้องแน่นกับพัตตี้ละต้นเที่ยงคืนนี่
งากระเด้าในเฮือนมันนั่นหน้า
อ้าว ตื่นซะมาว่ากกไม้หักสนั่น
งาสำคัญสำคัญในงากระเด้าในหน้ามันเขาพ่นขาดลง
จักแม่นซาด
ทำไมมันเฮิงแบบแบบ
เสียงดังบุกมาบาดเดียว
ปีเลือดเทลง มันบอกเฮิงมันออก
ร้านหลวงพ้นลงเด้มาโล
ว่า แห้งที่รอได้
แค่น่ะเปิดไป
ต้นไม้หักสนั่นอยู่
เออ
จักแม่นซาด
ลาหน้ากระเด้าในหน้ามันเขาพ่นนั่น สำคัญสำมันขาดไหลลง
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายหลายเบิดทุกคนที่ติดตาม
ลมแห้งและช่วงหนึ่งครับบัวมัน